สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมเนาะเราก็มาตามต่อสูตรตำอิฐพ่อเฮงนะคะลาวพัฒนา อันต้นดอกไม้เพิ่นว่าเพิ่นมาจุดธูปไว้นะคะท่านผู้ชมเบิ่งนะ ออกดอกนะคะต้นอันนี้ นี่ยังเหรอ โอ้ย827นะคะ ก่อนเราจะไปตามสูตรตำอิฐพ่อเฮงเราก็มาเบิ่งเลขธูปยายเน่าก่อนเด้อนะคะเพิ่นจุดไว้เมื่อคืนนี่ นี่นะคะ อันต้นอันแม่เพิ่นอันต้นนี้หยังเนี่ย นี่ต้นนี้มันออกอันต้นออกดอกเพื่อจะเป็นต้นน้ำโชคก็ได้เด้อนะคะท่านผู้ชม
แล้วบอลสี
บอนสีนะคะ เราก็ไปตามต่อสูตรตำอิฐพ่อเฮง นี่นะคะงวดที่ผ่านมาวันที่12อันภาพหนึ่งเตี้ยมนะคะออก03เนาะ ว่ามันบ่ได้เบิ่งนะคะ
ครับ13 12 13
13 ออก 12 13เลขเพิ่นมาหนึ่งนะคะแต่ว่ามาศูนย์เนาะกับบ่ไก่เนาะพอเนาะ
บ่ไก
เลข3 ตัว
มันจับได้ถืออยู่13มันบอก 03อ่ะ
13 13นี่เนาะนะคะท่านผู้ชมชื่อว่าเลขอัน สูตรตำยิดพ่อเฮงหันมาถ่าย3กับมาหา3 1 3 0 3เนาะหันมาถ่าย2
เขา
กับเขาเพิ่นว่านะคะ
มันเขาตัวนี้
เขาตาถ่าย3 เนาะ
13 เขาท้าย3
โอ้เขาถ่าย3ของเพิ่นนะคะท่านผู้ชมอ่ะเราก็มาตามต่องวดต่อไปนะคะ เด้อท่านผู้ชมเราก็มาตามเลขดิน เลข6ตัว43 430
คือบ่ต้องกูไปซื้อเลข43ซื้อแบตเตอรี่บักหลายนี่ใส่
40 4303
แบตเตอรี่กูซื้อ6ใบ43ตะลุนดุนเพิ่นละ คือใส่ไปเฮงแบตเตอรี่ข่อยกระเป๋านี่บ่เฮง
สูตรลาวพัฒนาพ่อเฮง
นี่ใส่อันใบแบตเตอรี่ข่อย
ผลออกนะคะ430399อันนี้เลขเด่นเด้อบัดทีนี้ แต่หาเลขเด่นก่อน ตัวใหญ่ๆสีคืองามอยู่
อิหยัง
แล้วก็หันกระพาดเตรียม103เลขเด่นมาวันนี้เขาออกมานี่นี่เลขเด่น
หาเด็กเรียน
มีอย่างน้อวันนี้เลขเด่นก็จะว่าเข่าดีเนาะ
อันนี้บ่ได้พอขายก็บ่มี
0ก็399
โอ้ยปวดหัวเข่าโอ้ยหัวเข่าเอ็น อยู่ในบ้านน้องคนสูงอีกอยู่ปวดเอ็นหัวเข่า
เก้าไม่แล้วบ่
ก็ไม่แล้ว
3ก็มักอยู่3
เจ้าคือเห็นมันตั้งแต่เก่ามันคือบ่สิบ่เก่า มีแต่เก่ากับเก่า
ก่อน
นี่ตัวเด่นมันสี่ตัวตัวที่ประกบคู่บัดนี้หาตัวเด่นตัวประกบได้บัดนี้ จับสามตัว ตัวประกบมัน
เอาแต่กางเกงยีนส์เลาไปซัก เดี๋ยวพ่อสิซักเอง
ได้0ได้7ได้2นะคะสำหรับตัวเด่นของคนเด้องวดนี้
สิประกบคู่ให้แล้วบัดนี้เด้อ
จะมาประกบคู่นะคะท่านผู้ชม เด่น2
ตัวอย่างนี้มันชัดเจน
มันไอ2 2 2 8 2 9 2 3
สอง ลักเก็ต ลักเก็ตได้บัดนี้72 78 79
นี่ก็เขาเลขไทยเพิ่นเด้เขาล็อก
แล้วก็73หลักศูนย์ในบ้านนี่
ไม่สิหลาย
เพราะมันเป็นเลข6ตัวเนาะเลขชุดเต็ม
เลขชุด
ชุดเต็มนะคะท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่ามันเท่ากัน
แต่เขาก็ไปเลือกเบิ่งเนาะ
เท่ากับจับเอาตัวเล่นมันใส่นะ
ไปเลือกเบิ่งซะก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชมว่าตัวเลขตัวนี้จะมาแล้วเขาก็ประกบคู่ทางเทียบเพิ่นก็มาเลขไทย
ง่ายๆ
เป็นแนวทางนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่15นี่ก็มีถ่าย9ถ่าย8ถ่าย2ถ่าย3เนาะ
ถ่ายสาม
สำหรับ ท่านผู้ชมคิดว่า เลขตัวใด น่าจะมากะ พิจารณาเบิ่งซะก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชม
03ใหม่ เด่น
เลขเด่นเลขวิ่งเลขรูดนะคะ2ตัว
ตัวนี้ผมว่า43ตุนถามทั้งหน้า ซื้อลอตเตอรี่ไป
เลขเด่นมาแล้วนะคะผู้ชมเด่น2กับเด่น0
เนี่ย 1 2ก็ไม่ใช่ศูนย์
แต่การผู้ชมมัก2กับ2กับ7 2 2 2 0 2คันมักถ่าย2เนาะมันจะมีหลักของเพิ่นอยู่นะคะท่านผู้ชม0กับ เดี๋ยวสิมี0 0 2 0 8 0 9 0 3
นี่ เอา
มันวงกลมสีอันม่วงๆเพิ่นนะคะเลขดิน มันหันเพิ่นวงกลม13เนาะ
เอ้ย
เขาแต่13เลขลักต้องมาอีกคือเก่าอยู่เนาะพ่อนี่เนาะ
มาให้เรา
มันต้องมาเพราะว่านี่มันก็มามันหันมันก็มาถ่าย 3เด่น2
เนี่ยตัวเด่นมัน
2 3
สิมาบ่งวดนี้ มันต้องมาละ
เพราะว่างวดนั้นหันกะมาเนาะงวดนั้นหันกะมา
งวด
ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อนะท่านผู้ชมเนาะ สูตรตำอิฐ เนาะ พ่อเฮง
พวกนี้มันไม่มีเงินพันมาแตะมาซื้ออันนี้ช่องหวัด ซื้ออันนี้ไหม
2 2 7 2 0 2ตามหลักเนาะ นี่
นี่หลักศูนย์มันมีตัวนี้02 08 09 03 ถ้าว่าตัวนี้มันบ่ก็ตัดออกเขาเอาตัวชุมนี้ก็ได้
08 09 03 ว่ามันเคยออกอยู่ตัวเก่าก็ได้
บ่ตัวเก่า
เคยออกคือเก่าหันมันสิออก
นี่แหละตัวเด่นมันหลักศูนย์หลักสองวันนี้มี22 28 29 23นี่แหละ
คันท้าย2ก็มี 72 22 02เนาะ มันมีถ่ายนะคะคุณผู้ชมเข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อนะคะคุณผู้ชม
เล่นรักสอง แต่ว่าตัวนี้ก็ สำคัญอยู่หรอ มา ล้านเปอร์เซ็นต์
มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ สูตรตำอิฐพ่อเฮง